เรามายืนอยู่ใต้ต้นทุเรียนต้นนี้นะโอ้โหลูกยัง ห้อยอยู่เต็มเลยนะ
นี่ตัดไปแล้ว20 กว่าลูกครับ
ครับตัดไปแล้วก็ยังเหลืออยู่นะ
ครับนี่เหลืออยู่
เหลือรอไม่ได้เหลือว่าเหลือค้างนะ
ไม่ใช่ยังรอตัดอยู่ครับ
รอตัดอยู่นะ
ครับ
รู้สึกอากาศเย็นสบายดีเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นะ
ครับ อากาศเย็น
อากาศเย็นนะแล้วคุณพ่อดูที่ฮะเนี่ยแล้วนี่ไม่ทราบว่าเป็นญาติทางไหนฮะ
<laughs>
นอนหลับสบายเลยนะ
ผู้เฝ้าไปถึงตามไปเฝ้าถึงที่ละ ทำสวนก็ไปเฝ้าอะอยู่บ้านก็นอนเฝ้า
<laughs> เรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดของพ่อใช่ไหม
ครับ
ถ้าอะไรที่มาจะทำร้ายพ่อเนี่ยจัดการเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับเอาละคุณพ่อเห็นชัดเจนที่บอกว่าไอ้ใบมันยังเขียวมันยังงามนะพ่อนะ
ครับ
แม้ว่าจะมีเห็น
เนี่ยที่ตัดลูก
ลาเห็นอะไร
ไปหมดแล้วใบก็ยังสี
ปกติเนี่ยความว่าโทรมเนี่ยคือมันจะใบมันจะร่วงใช่ไหมพ่อ
ใบ มันจะไม่ค่อยมีใบไง ใบมันจะ พูดยังไงล่ะ มันจะร้อนๆไปหมด
แล้วนี่คุณพ่อมาปลูกไว้ทำไมเนี่ยต้นเนี่ย
ขึ้นเอง
<laughs> ฮะ
ขึ้นเอง
นอกจาก
ถอนทิ้งไปเยอะแล้วนี่ก็กันนะพอเจอก็ถอนทิ้งถอนทิ้งแล้วนี่ก็ไว้เอาไว้ให้คนก็มากินกัน
เนี่ยเห็นไหม มันเป็น มัน แต่เห็นว่ามันสวยนะพ่อนี่เป็นผลพลอยพี่พ่อไม่ได้ตั้งใจ ลดน้ำลดไอ้
ไม่ก็นั่นทุเรียน
MGL นะ
ก็มันก็โดนด้วยมันโดนเอง
มันร่วงใส่เองนะ
นี่ก็อย่างเพราะไอ้พวกนี้ก็ปีนี้ก็ได้หลายตังค์นะเขาก็มาเอา80 100ไอ้โลละ100 200ถ้าแรงๆเดี๋ยว200
ฮะชัดเจนนะโอ้โหคุณพ่อครับเนี่ยเห็นกับตาเลยนะเนี่ย
ครับเนี่ย
ทำไมมันยังนี่เป็นไปได้ไงพ่อเนี่ยช่วงนี้มันโทรมแล้วทำไมยังใบดูสิมัน
ไอ้นี่มันไม่โทรมอ่ะ ก็ใช้เนี่ยไม่โทรมอ่ะนี่ไม่โทรมเดี๋ยวเราต้องแต่งทิ้งอีก
ดูสิเนี่ย นะมันไม่จำเป็นมันออกมาเกินหน้าเกินตาไป
เราไม่เอาอ่ะ ถ้าเราเอาแล้วกิ่งนี่มันก็
ครับ
แย่งอาหารให้กิ่งหมด
เพราะว่าเราต้องการที่เนี่ยท้องมันเนี่ย
ให้กิ่งเลี่ยม
นี่คือผลพวงนะพ่อ
ครับ
มีการตัดไปตัดไปนะ
คือมันต้องให้แต่งถ้าไอ้พวกนี้ไม่มีออกก็แสดงว่ามันโทรมอ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมฮะนี่คุณพ่อยืนยันว่า มันยังมีความสดชื่นยังเจริญเติบโต
มันยัง
เห็นชัดเจน
พอจะออกกิ่งก้านได้มันยังมีแรงในต้นยังมีแรงอยู่
เพราะนั้นก็เป็นเหตุเป็นผลนะ
ครับ
ว่าถ้าใครเอานวัตกรรมชีวภาพไปใช้แล้วมันตอบโจทย์อย่างเงี้ย เห็นน่ะ
ก็ บางคนก็พูดจริงๆแล้วมัน ก็
ต่างจิตต่างใจอ่ะ
มันสุดแท้แต่ใช้ไม่ถูกวิธีมันก็
โอ้ใช่เลยพ่อ
ของดีมันก็ไม่ได้ผล
ใช่เลยพ่อใช่เลย
ครับ มันต้องใช้
เอาละ ก็เห็นภาพรวมแล้วเดี๋ยวนะทีมงานเอากล้องเดินไปถ่ายเองเลยนะเนี่ยเก็บเลย
ดูได้เลย
นะ เพราะว่าคุณพ่อเดินไม่ไหวละอย่าไปเดินเยอะแยะเลยนะคุณพ่อก็บอกว่าช่วงนี้ก็ขอนับเงินก่อนนะนับเงินยังไม่เสร็จเลย <laughs> โอเคนะไป